ถั่วงอกที่เพาะไว้ก็จะเอามารดน้ำทุกเช้าเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้กบพามาดูสวนผักในบ้านค่ะ ว่ากบได้ทำการปลูกผักไปแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถางอนุบาลค่ะ แล้วก็อยู่ข้างประตูหน้าต่างค่ะ เพราะว่าข้างนอกอากาศยังไม่ดีนะคะ แล้วก็ต้นยังไม่แข็งแรงค่ะ ก็เลยเอาใส่ในกระถางอนุบาลไว้ก่อน กบต้องรออีกประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ กบถึงจะเอาออกข้างนอกได้นะคะ ต้นนี้คือต้นบรอกโคลีค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาแค่อย่างละ 3 กระถางค่ะ แต่เอาจริงๆ แล้วเขาก็เกิดสวยนะคะ ดูอันนี้ก็สองต้นเนาะ ก็ไม่อยากจะถอนทิ้ง ก็ปล่อยๆ เข้าไปค่ะ นี่มะเขือเทศค่ะ โผล่ขึ้นมาอีกนี่นะคะ ต้นนี้ต้นอะไรทำไมสีแดง ต้นนี้เป็นผักกาดค่ะ แต่ว่าเป็นสีแดงนะคะ กบก็ไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยปลูก ปีนี้เป็นปีแรกๆ ค่ะ ที่จะลองทำดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ แล้วเขาเกิดดีด้วยนะคะ ใส่กระถางแค่ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย ต้นนี้เป็นบรอกโคลีเนาะ ต้นนี้กบจำไม่ได้ว่าเป็นต้นกะหล่ำปลีหรือว่าเป็นผักกาดห่อนะคะ จำไม่ได้ ผักกาดที่เป็นแบบสลัดนะคะ กบจำไม่ได้ <laughs> รอเขาให้เขาโตก่อนค่ะ เราค่อยมาลุ้นกันว่า เอ๊ะ มันคือต้นอะไรนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ต้นผักกาด ผักกาดสีแดงนะคะ ได้ทั้งหมดหกต้นค่ะ เคยกินแต่ผักกาดขาวเนาะ ที่เราเอามาทำต้มจืด แกงจืด แต่ว่าลองเอามากินดูว่าสีนี้จะเป็นยังไงนะคะ สีสวยจังเลยอะ โตเร็วด้วยนะคะเนี่ย กบว่าอีก 2 อาทิตย์เนี่ย ต้องเริ่มแน่ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปลงกระถางที่คุณสามีทำให้ค่ะ หันมาอีกทางด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะมีอีกหกกระถางค่ะ ที่เกิดได้แบบสวยงามเลยนะคะ กบเอาวางไว้ใต้โต๊ะกินข้าวค่ะ แล้วก็เพื่อให้เขาได้รับแสงแดดตรงนี้นะคะ ช่วงบ่ายๆ อากาศข้างในก็จะเหมือนกับโรงเพาะผัก โรงเลี้ยงผักค่ะ เพราะว่าเขาชอบอากาศที่ร้อนนิดนึง ข้างนอกอากาศยังหนาวอยู่ค่ะ ต้นนี้คือต้นอะไร ทำไมสวยจังใช่ไหมคะ ต้นนี้ก็คือต้นพริกหยวกค่ะ พริกหยวก พริกหวาน พริกตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าตัวใหญ่ๆ ที่เราใช้ทำกับข้าวนะคะ ถ้าใครไม่เคยรู้จักนะคะ ว่าต้นเป็นยังไง ก็อย่างนี้แหละค่ะ ใหญ่มากๆ เลยค่ะ ทั้งหมดนี้จะมี 3 สีนะคะ กบจำไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นสีไหนแล้วนะคะ มีสีเหลือง สีส้ม สีแดงค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเพาะสีเขียวอยู่ ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนนะคะ ดูสิ ต้นอวบมาก ต้นพริกหยวกพริกหวานเนี่ย พวกแมลงเขาจะชอบมากเลยนะคะ เราต้องดูแลเรื่องพวกแมลงนี่ดีๆเลย แล้วก็อย่าให้เขาอยู่ในอากาศที่หนาวมากๆ ไม่งั้นเขาก็จะมีผลต่อการออกดอกออกผลค่ะ แต่คิดว่าที่เมืองไทยคงไม่มีผล แต่ก็ต้องช่วยกันดูแลให้เขาด้วย เพราะว่าพวกแมลงชอบไปอยู่ใต้ใบค่ะ เราต้องฉีดน้ำตรงใต้ใบด้วย พวกน้ำหมักนะคะ พวกไล่แมลงนะคะ สวยเนาะ ปีนี้กบก็หวังว่ากบจะได้กินนะคะ ปกติแล้วกบก็จะปลูกทิ้งๆขว้างๆไปค่ะ กินบ้างไม่กินบ้างนะคะ สามกระถางเล็กน้อยๆเนี่ยก็กำลังเพาะอยู่ค่ะ เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆ แล้วก็พริกหวานสีเขียว แล้วก็มะกรูดค่ะ ไม่รู้ว่ามะกรูดจะเกิดไหมนะคะ กบก็ใช้ตัวนี้ค่ะ มันเป็นที่ใส่เนื้อใส่อะไรมาใส่ไก่พวกเนี้ย แล้วเราก็มาล้าง แล้วก็เอากล่องเขามาทำแบบนี้เขาจะได้แบบอุ่น อากาศอุ่นแล้วก็เกิดง่ายค่ะ ตัวนี้ก็ได้มาจากนามูค่ะ กบก็เอามาเสียบไม่รู้ว่าจะเกิดไหม ให้เขาปรับอากาศเหมือนกันค่ะ อุ่นๆ แล้วก็รับแสงแดด น่าจะไม่ตายมั้ง ผักชีใบเลื่อย เดี๋ยวกบจะเอาออกไปตากแดดค่ะ เพราะว่าตอนนี้แดดออกมาแล้ว นี่เลยค่ะที่จะให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่า ผักของกบเติบโตขนาดไหน กบทำอันนี้ไว้ทำไม ตัวนี้ก็คือกระถางเอาไว้ใส่ปุ๋ยค่ะ เป็นพวกปุ๋ยหมักในตัวนะคะ วันนี้กบก็จะเอามาใส่ให้ดูค่ะ ตัวนี้เป็นชีสค่ะ ชีสเนี่ยมันขึ้นราแล้วค่ะ คุณสามีกินไม่ทัน ก็เอามาใส่ได้ เพราะว่าชีสมันก็ทำมาจากนมวัว ขนมปังก็ด้วย นี่ค่ะ ใส่เข้าไป อันนี้เป็นเปลือกไข่กับก้านบรอกโคลี เดี๋ยวมันก็กลายเป็นปุ๋ยค่ะ ใส่ไป แบบนี้นะคะ เปลือกไข่เนี่ยผึ้งกินเลยค่ะ เนี่ย ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ อันนี้มันยังไม่มีที่ครอบ นี่คือเป็นกระถางอีกอันหนึ่งก็เอามาครอบไปอย่างนี้นะคะ อันนั้นกบก็ใส่เหมือนกันค่ะนะ เห็นไหม มันไม่มีกลิ่นนะ กบก็ไม่รู้เหมือนกัน ครอบไว้แบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวกบไปหามาอีกเพราะว่ามันไม่พอค่ะ อันนี้เป็นของตัวนี้ กบก็เหมือนเดิมค่ะ ตอนเช้าอ่ะ กบก็เอาเข้ามาตากแดด พอตอนเย็นก็เอาเข้าบ้าน พวกเนี้ยเขาจะไม่ค่อยทนอากาศหนาวสักเท่าไหร่ค่ะ ชอบอากาศอุ่นๆ แล้วก็ใบเนี่ยเขาจะมีพวกเพลี้ยพวกแมลง มาชอบมากินค่ะ ถ้าเขาหนาวมากๆ เขาก็จะไม่เป็นดอกนะคะ เนี่ยคอยตรวจดู ใบใหญ่มาก ตอนนี้ยังไม่มีเพลี้ย เพลี้ยชอบมากินใบค่ะ สวยไหมคะ ดูค่ะ ให้ปุ๋ยทุกอันเลย กระถางนั้นก็ไม่ได้ว่างเปล่านะคะ กระถางนั้นน่ะ ยังเป็นดอกไม้ที่เป็นหัวค่ะ เขายังไม่ออกค่ะ นี่ เดี๋ยวต้นนี้ก็ออกดอกนะคะ ดูสิ ดกมากเลย สวยมากเลยเนี่ย เรามารอดูตอนเขาบานนะคะ โอ้ย เยอะมากเลย เยอะมาก เยอะมาก
ปีนี้กบปลูกดอกไม้ชนิดใหม่ให้กับน้องแมว เป็นสีเหลืองและก็จะเกิดใหม่ทุกปีค่ะ เพราะว่าเป็นลักษณะเหมือนหัวหอม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศยามเย็นค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมชีวิตเรียบง่าย กบขอเรียกว่าบ้านสวนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองบรัสเซลส์อยู่ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีและบ๊ายบายค่ะ